สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวให้ดูงาน คันนี้เป็น NK นะครับ ดัม 3 คิวนะครับ เนี่ยครับ ดัม 3 คิวของเรา ตัวนี้เปลี่ยนตัวอันนี้ใหม่นะครับ เนี่ยครับ ตัวอันนี้ครับ เปลี่ยนอันใหม่นะครับ ก็ตัวนี้มันเป็นคัสซีกล่องนะครับ เราก็เลยต้องผ่านะครับ ผ่าแล้วก็เจาะขันน็อตใหม่นะครับ เจาะแล้วก็ดามในมาเรียบร้อยเลยครับ ดามในยาวๆเลยครับ คือกันหักไว้พร้อมในตัวนะครับ เครื่องก็ อันนี้วาง 88 อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่เป็นเครื่องตัว 100 แรงนะครับ CJG 2 นะครับ ภายในก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ ภายในแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ จูเปิดติดอะไรเนาะ เป็นหัวการ์ตูนนะครับ การ์ตูนแท้ๆครับ ทุนนอกนะครับ เอกสารตัวนี้เป็นม.79 นะครับ แจ้งม.79 อยู่นะครับ เนี่ยครับ คัสซีก็ มันไม่ผุครับ แต่ว่ามันมีดามมีอะไรมาบ้างครับ คือตามสภาพนะครับ เราก็เก็บให้แล้วก็คือ ก่อนหน้านี้ผ่าคัสซีแล้วก็ซับในมาเรียบร้อยครับ เนี่ยครับ เห็นมันจะมีตรงนี้อยู่เนี่ยครับ นี่นะครับ ดามข้างในมาก็ไม่รู้นะครับ ดัมเป็นกระบอกใหม่ๆอยู่เลยครับ ยังสวยๆอยู่เลย 4 ตันนะครับ ตอนนี้ดัมเป็นดัม 3 คิวนะครับ สำหรับคันนี้ดัม 3 คิวนะครับ นี่มันดัม 3 คิวนะครับคันนี้ แต่ประมาณนี้นะครับ ก็เบ็ดเสร็จเรียบร้อย 200,000 กว่าบาทแล้วครับ ทำอันนี้ใส่เพลา เพลาน่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับ น่าจะเปลี่ยนเป็นเพลาที่เป็น 5 รูครับ ที่มันจะไม่ล้นออกมาจากกระบะมากเกินไปนักนะครับ ตอนนี้มันเป็นเพลา 120 ตัว 6 รูอยู่ครับ เนี่ยครับ เพลาเดิมนะครับ มันล้นออกมาน่ามากเกินนะครับ มันน่าเกลียดครับ ก็เลยเดี๋ยวทางเราเปลี่ยนเพลาใหม่ดีกว่าครับ เปลี่ยนเพลาเป็นเพลา 5 รูแทนนะครับ เพลา NK นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกนะครับ คลิปนี้ก็อัปเดตเพียงแค่นี้นะครับคันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ